สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มีกับช่องน้ององุ่น วันนี้ก็มีกันในเกม Free Fire วันนี้เราก็จะมาสุ่มชุดในตู้ Diamond Royale กันนะคะ ก็เป็นชุดนักบวชหน้ากากเหล็กนั่นเองเนาะ ก็ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า หน้าตาชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มีเออเลข lucky อยู่ร้อยยี่สิบนั่นเองเนาะ อ่า แล้วก็บัตรอีกสามสิบสองใบนั่นเองเนาะ ก็น่าจะสุ่มได้แหละ โอเค เราทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย กล่องทองออกแล้ว เราว่าน่าจะออกแล้วแหละ อืม เอาไม่ออกอะ แซดมากเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราไป เอ่อ สุ่มกันต่อเลยดีกว่าเนาะ น่าจะเกลียดตามสเต็ปแหละ เลขลัคกี้น่าจะแบบต้องตันก่อนมั้งถึงจะแบบออกอะไรเงี้ย เราว่าสิบครั้งสุดท้ายน่าจะออกแล้วแหละ ยังไงก็ต้องออกแล้วแหละ จังหวะนี้ อ่ะ ออกแหละ ก็เดี๋ยวเราไปทำการใส่ชุดให้ดูกันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยว อ๋อ อยู่นี่ ก็เดี๋ยวเราหมุนตัวละครให้ดูก่อนนั่นเองนะคะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน